สบายดีวันนี้เฮาสิมาสอนเห็ดเขียบหมูเห็ดง่ายๆเพื่อสร้างอาชีพเบิ่งคลิปนี้คลิปเดียวเป็นเห็ดเป็นเลยคอย่อยๆน,นาเห็ดคลิปลงเธอหนึ่งแล้วแลวอันค่อยใส่เสียงเพลงมันมีลิขสิทธิ์ค่อยเลยไปลบเสียงออกแล้วมันกลายเป็นวิดีโอที่มีเสียงมาเข้าเรื่องกันเลยบนันนี้หลังจากที่เฮาต้มหนังหมูประมาณซาวนาที เขาก็ตักออกมาล้างน้ำหินแล้วเขาก็มาหั่นเป็นแผ่นเพื่อเกี่ยมไปซ้อยเป็นเส้นเขามักเส้นน้อยเขาก็ซ้อยเส้นน้อยเขามักเส้นใหญ่เขาก็ซ้อยเส้นใหญ่หลังจากนั้นเขาก็มาเอื้อบผสมเกลือแป้งนัว คนให้มันเข้ากันดีดเ้อเคียโมูของเฮามันถึงจะแซบแล้วเขาก็เอามาตากแดดตากแดดให้ได้ประมาณแดดหนึ่งหาสองแดดหนงังหมจังแห้งดีเวลาเขาตากเขาก็เคียะเคียเคียออกโมให้มัมนเต่งกันให้แดดมันซองเข้าทั่วถึงหนังหมูเขาจึงแห้งอันนี้ก็ได้แดดหนึ่งแล้ว หกได้แดดหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้นี่ก็เป็นแดดที่สองหนังหมูเฮาก็จะเส้นใสและเป็นเส้นแข็งๆมันก็จะแห้งดีเส้นก็จะแข็งตามหูปเลยหลังจากนั้นเฮาก็มาเปิดแก๊สฮ็ดไฟออนหาปานกลางน้ำมันไม่ต้องให้มันห้อนเดอ้อเอานาังหมูที่เฮาตาก ลงหม้อเจียวเลยเขาเจียวเพื่ออะไรความซื้นออกเพื่อเวลาเขา,าไปทอดเคียบหมูของเขาก็จะโพงกรอบแล้วก็กรอบดนกินกระแซบเวลาเขาเจียว,วก็ประมาณ30นาทีหาสโมงหนึ่งเขาต้องมันคนมันตลอดเด้อเจียวผ่านไป นังหมูเขาก็จะได้ประมาณนี้แล้วเขาก็ปิดแก๊สแส่น้ำมันไว้เลยประมาณห้าสิโมงหาแปดสโมงแส่ไว้ก่อนหลังจากนั้นเขาก็มาเปิดไฟขึ้นแหงๆเลยให้น้ำมันมันฮอนๆอนไฟแหงๆเวลาเขาทอดเคียวหมูของเขาก็จะโพงงาม เอานังหมูลงมันต้องเอาลงหลายเด้อเวลามันพงมันจะพองเต็มหม้อเลยได้เราก็คนปิ้นไปปิ้นมาเพื่อให้มันทั่วถึงกันเพื่อให้ความ้อนมันเข้าทั่วถึงเคียบหมูของเราก็จะพองงามถ้าหักทานคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแสก์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้มือไม่หัดเฮ็ดคลิปในเด้อขอขอบใจ